คนดูนี่สิทุกคนดู ดูดูดูทุกคน มันไปดูดูเห็นถาดไหม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเอาใส่เลย คลุกเลยมันไปดูลูกเห็นไหม
อืมโคตรเฉียบ
ไอ้เหี้ยมันกูจะกินได้ไหมเนี่ย มันกูจะกินได้ไหม
ใช่
คลิปวิดีโอต่อไปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่รุนแรง หรือการกระทำใดๆ รุ่งอีกแล้วขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เรามาพบกันกับลุงอีกแล้วเช่นเคยนะครับทุกคนเห็นอันนี้ไหมดู เฮ้ย พริกนะครับท่านผู้ชม
ตำเองเนี่ย
ดู โอ้ทุกคนรู้ไหมผมเอาพริกมาทำอะไรวันนี้อ่ะนะครับวันนี้ผมจะมาเออผมสงสัยว่านะครับ ไอติมเนี่ยมันไม่มีรสเผ็ดเลยนะครับเนาะเคยเห็นรสเผ็ดไหม
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับผมก็อยากจะลองทำทำไอติมรสเผ็ดกินสักครั้งหนึ่งในชีวิตของผมนะครับ ซึ่งผมจะกินให้ท่านผู้ชมดูทุกคนด้วยนะครับผมโอเค นะครับวันนี้ก็ นี่แหละคอนเทนต์นี้แหละนะครับเริ่มไม่มี passion ในการทำอะไร <laughs> ลอกเข้ามา เนาะช่องนี้มันเริ่มน่าเกลียดขึ้นทุกวันแล้ว นะทุกคน ไป เดี๋ยวเรา ก่อนอื่น ผมได้ไปซื้อไอติมมาแล้วครับ ดู นี่ครับผม ถ้าจะแขกเจ้าของแบรนด์ดูอยู่เข้าผมหน้าตอนนี้น่าจะละลายแล้วนะครับไปเดี๋ยวผมรีบต้องรีบใส่ต้องรีบกินกันแล้วนะครับ เอาในตอนดีว่ามัน
เอาแพนด้าใส่ถุงพวกนี้นะมันจะได้ไม่ละลาย
อือ อันนี้ เราจะเอานี้ก่อนนะครับ
พับปากไว้
เราจะเอาแพนด้าแพนด้านะครับผม
มึงเทพริกก่อนไหม
ละลายละลายท่านผู้ชมละลาย โอ้โห ดูเละเละ มันเละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนก่อนผมจะกินใส่พริกนะครับผมขอลองนิดนึง ลองดูก่อนจะใส่พริก
อืมอืม
พอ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 ก่อนพอก่อน โอ้ทุกคนดูนี่สิทุกคนดู ดูดูดูทุกคน มันไปดูดูเห็นถาดไหม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเอาใส่เลย คลุกเลยมันไปดูลูกเห็นไหม
อืมโคตรเฉียบ
ไอ้เหี้ยมันกูจะกินได้ไหมเนี่ย มันกูจะกินได้ไหม
ใช่อืมลุงโคตรแดงอ่ะ
พี่กระเด้งดิ
ดูคอยดูคนท้องเสีย
อ่า
ลองอ้า กินพริกโคตรฉุนอ่ะ
ท่านผู้ชมครับดู อืม โอ้ ไปพอยัง มันไม่ใช่กินนะ
มา วันทู
อ่ะทุกคนอย่าเพิ่ง
แฮ่
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับไป
วันทูที่ แดก เป็นไงครับ เป็นไงครับรสชาติครับ
หวานหวานนิดๆเลยนะ
เอารีบๆกินครับ โอ้โห ตอนนี้ มันก็อร่อย
ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครับทุกคนได้อยู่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  ได้อยู่ครับ ลองไหมลองไหม
บอบอ ให้กูกินดีๆเถอะ
มันขอพี่ออกนิดนึงไง
วันนี้ละ
นะ
รสชาติเป็นยังไง
ศูนย์ศูนย์
<laughs> พี่เองไม่เหมือนพี่เขาไงพี่เองมันตำเอง
เออ
มันเผ็ด ดัดดัด กินหมดแท่งนะจ๊ะ เอาให้หมดแท่งนะคะ
ไม่ขอพี่ออกนิดนึงได้ไหม แต่ทุกคนครับใครอยากไปทำตามนะครับผมมันอันตรายนะครับ ขอเอาพริกออกนิดนึง <laughs> ไม่ไม่ไหวว่ะ
เล็กน้อยหาทำตามนะเนาะ ไหนมาชิมเลย
เด็กๆน้องๆหนูๆนะครับให้อย่าทำตามนะครับดูคลิปที่เป็นตัวอย่างพออย่าเอามาทำตามนะครับ เบื่อมาก
โอ้โห มันเห็ดอะเนาะ พี่มันเห็ดเห็ดอือหือ
โอ้ตายท่านผู้ชมกูมาทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยกูทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย
ตัวลองลองมะม่วงดิลองไอติมมะม่วงดู
เออ อือหือ
เดี๋ยวเราจะให้ลุงลองอันนี้นะครับทุกคน
เนี่ย
วานิลา
วานิลาครับดู
ช็อกโกวานิลาเอาแกะ
ให้ดูดูแบรนด์ไปเลยนะครับ ถ้าเห็นก็สปอนผมได้นะครับผม
เอาแกะให้
อืมหมดแล้วหนึ่งแท่งอืมหมดแล้วหนึ่งแท่ง กูเก่งกูเก่งแล้วมัน
นี่ยังไม่ละลายนะคุณ เป็นช็อกโกแลตเคลือบเคลือบ ลง ละลายไว้แล้วเนี่ย
มันจะติ๊กพริกไหมวะ
ติด ก็เอาคุกวางไปเลยวางในถาดเลยเออ
ไม่ติด ดูครับท่านผู้ชม แม่งแสบท้องที่ผายเลยเย็นผสมกันนี่ นี่ผมเลยจะแสบท้องยังไงยังไงก็ไม่รู้นะครับ
ติดนะบอกแล้วพอแล้ว เยอะแล้วนะ
อ่า ดูสิท่านผู้ชม ไอติมพริกดู เนี่ยกล้องอยู่นะ
Let's go
เสียวอ่ะ
หนึ
แม่งแสบท้องเลยวะ
่งอ๋อเร็ว
อ่ะทุกคนครับ ครั้งที่สองของผมนะครับวานิลานะครับผม
ๆเขานั่ง เขานั่งรุ่นอยู่นะ
มันจะเข้ากันไหม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกด
แดกดิ
subscribe ผมด้วยกดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบดู
อ๋อกรอบกรุบอือ
หืมข้างนอกโคตรเผ็ดน่ะ
มันต้องกัดให้ครึ่งเออกัด
คนโคตรฉุน โอ้โหมัน ฉุนวะ
เอาช้อนตักกินดิ
บ้าที่ชอบมีแต่พริก
ก็ล่างอ่ะนั่นน่ะน้ำ
อืม อืม กลางน้ำ
แดกไม่ได้เฉย
ทุกคนผมเจอแท่งนั้นผมแสบท้องอยู่ครับทุกคน ดูครับท่านผู้ชม นะมันลองชิมดู ขออนุญาต เอาพริกออกนะครับผมไม่ไหวจริงๆนะครับเดี๋ยวจะตายเอานะครับ ถ้าคลิปหน้าผมไม่ได้ลงต่อไปผมไม่ได้ลงคลิปก็แสดงว่าผมนั่นแหละชาวนักกิจศพเรียบร้อย <laughs> หยอกๆนะครับผม ดู อือหือ สุดจริง
คลิปนี้ไม่สำเร็จ แมงว่าจะกินทั้งไหนแมงอุ้มเลย
เอานี่ไปกินดิ
เหลืออีกไหมไม่ได้กิน
บ้าอะไรมีสามแท่ง โอเคนะครับผมก็ทุกคนก็คลิปนี้ก็ผมก็ทำให้ดูแล้วครับว่าพริกเนี่ย พริกกับไอติมเนี่ย นะครับมันสามารถ ไม่ได้กินด้วยกันไม่ได้เออ มึงต้องฝืนจริงๆอะถึงจะกินได้นะครับไม่ต้องไปสรรหากินนะครับไอติมหวานๆมีนะครับกินได้นะครับผมไม่ต้องมาหาเผ็ดๆกินนะครับ แสบท้องชิบหายท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรารุ่งอีกแล้วต่อไปด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนของพวกเรารุ่งอีกแล้วด้วยนะครับไปคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมบายสวัสดีครับ
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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  ด็อกเด็ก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 กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กเด็กด็อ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 กเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กเด็กด็อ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 กเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กเด็กด็อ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 กเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 กระต่ายกระต่าย